ว่าไงวัยรุ่น พร้อมที่จะเรียนดนตรีกันหรือยัง
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้จะเป็นการฝึกปฏิบัติขลุ่ยเพียงออในแบบฝึกหัดที่ 3 ซึ่งจะเป็นจังหวะปกติ ลองไปดูตัวอย่างกันได้เลยครับ ขอให้สังเกตทางนิ้วที่ปิดรูบังคับเสียงในแต่ละโน้ตนะครับ ฝึกซ้อมหลายๆรอบ สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ